ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้919 ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ที่8สิงหาคมนะครับก็ หยุดอยู่กับบ้านก็ พยายามดูแลตัวเองนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกกันนะครับก็เมื่อช่วงต้นรายการนะครับก็เป็นการส่งพลังใจดีๆของสำนักบริหารกลางนะครับก็ซึ่งสำนักบริหารกลางก็จะเป็น ผู้ดูแลหลักพวกเราครับตั้งแต่เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับรวมถึงที่มีผู้ติดเชื้อก็ประสานในเรื่องของการเข้า รักษาตัวที่โรงพยาบาลสถานพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีหลายๆหน่วยแล้วก็มาช่วยกันละตอนนี้นะครับทุกคนคนละไม้คนละมือนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่า ถ้าเราไม่ประมาทนะครับ การรักษาตัวหรือว่าการทำงานอยู่ที่บ้านในต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราสร้าง เกราะป้องกันนะครับให้กับทั้งครอบครัวของเราแล้วก็องค์กรของเรารวมไปถึงสังคมในภาพรวมได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักบริหารกลางนะครับสำหรับ การส่งพลังใจดีๆนะครับที่เป็นคลิปวิดีโอ1นาทีที่มาร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะ ประชาสัมพันธ์รณรงค์กัน ก็คิดว่าจะไม่ใช่ชวนกันเฉพาะ ในหมู่ของศาลปกครองของพวกเรานะครับที่ก็ชวนไปถึง คนไทยทุกคนนะครับให้ช่วยส่งกำลังใจซึ่งกันและกันให้กับครอบครัวประเทศไทยของเราผ่านภัยโควิดไปด้วยกันให้ได้นะครับ สำหรับในเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ น้องๆได้ทราบนะครับถึงความคืบหน้าคือตั้งแต่ที่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับที่ มีการติดเชื้อในกลุ่มร้านค้าสวัสดิการของเรานะครับที่ศูนย์อาหารชั้น B1 นะครับก็มีการปิดศูนย์อาหารชั้น B1 มีกำหนดจนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะครับแล้วก็เราก็มีมาตรการนะครับให้ผู้ประกอบการร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับจากข้อมูลล่าสุดที่ได้ตรวจสอบมานะครับทางผู้ประกอบการร้านอาหารทุกรายนะครับก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทราบผลทั้งหมดเลยนะครับว่าไม่มีใครติดเชื้อนะครับ รวมทั้งก็ให้มีการสังเกตอาการจนครบ 14 วันด้วยแล้วนะครับดังนั้นศูนย์อาหารก็จะสามารถกลับมาเปิดให้บริการจำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มตามปกติได้นะครับตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่ 9 นะครับ โดย ในวันนี้นะครับทางสำนักบริหารกลางนะครับพี่ก็มอบหมายให้มีการสอบทานอาการของผู้ค้าทุกรายอีกครั้งนะครับถ้า ผู้ใดมีอาการไม่สบายก็จะให้งดการเข้ามาจำหน่ายอาคารนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังยกเว้นสำหรับร้านค้าที่มีผู้ค้าที่ติดโควิด -19 นะครับก็เป็นในส่วนของร้านอาหารใต้นะครับร้านครัวเจ๊ตุกแล้วก็ร้านกาแฟนะครับก็ ยังคงให้ปิดบริการอยู่นะครับก็จะ ตามกำหนดนะครับก็จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะครับก็เฉพาะ ส่วนที่มีผู้ค้าที่ติดโควิดนะครับเราก็ต้อง เพิ่มมาตรการให้ เข้มงวดมากขึ้นนะครับก็ตรงนี้ก็ วันจันทร์นะครับก็ทางศูนย์อาหารก็จะเปิดบริการนะครับก็ไปใช้บริการได้แต่ก็คิดว่า ส่วนใหญ่ของเรานะครับตอนนี้70 กว่าเปอร์เซ็นต์ในส่วนกลางนะครับก็ work from home กันนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากน้องๆดูแลตัวเองด้วยนะครับในการ work from home ของเรานะครับ ซึ่งก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าถึงเราจะ work from home ก็ขอให้มีวินัยในการ อยู่ที่บ้านกันด้วยนะครับเพราะว่า น้องๆของเรานะครับที่ปรากฏว่าที่ติดเชื้อโควิดทั้งหมด30รายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับเชื้อมาจากในครอบครัวเหมือนกันนะครับพี่จะไล่เรียงให้เพื่อเราเพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับเราจะได้ระวังตัวกันนะครับตั้งแต่รายต้นๆเลยนะครับก็ ที่ ติด เชื้อโควิด -19 นะครับเนื่องจากรับประทานอาหารกับน้องสาวที่ติดเชื้อที่บ้านนะครับอีกรายก็รับประทานอาหารกับพี่ชายของภรรยานะครับที่ติดเชื้อนะครับ อีกรายหนึ่งก็คือทำงานใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ รายที่ติดเชื้อก่อนมาหน้านี้นะครับที่อันนี้ก็คือในส่วนที่ทำงานของเราเองนะครับ อีกรายหนึ่งเป็น คิดว่าเหตุมาจากการซื้อผลไม้จากแม่ค้าผลไม้ที่ติดเชื้ออยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีการ พักอาศัยอยู่กับแฟนที่ติดเชื้อนะครับอันนี้ก็คนในครอบครัวนะครับ อีกรายก็คือทำงานร่วมกับบรรณาธิการฝ่ายข่าวที่ติดเชื้อก็คือ มีน้องเราที่มี ภารกิจ งานข้างนอกด้วยนะครับ อีกรายก็พักอาศัยอยู่กับน้องสาวที่ติดเชื้อนะครับ อีกรายก็คือพักอยู่กับแฟนที่ติดเชื้อในครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็อีกรายก็พักอาศัยอยู่กับน้องสาวที่ติดเชื้อนะครับ อีกรายหนึ่งคือ work from home ที่บ้าน แต่เป็นบ้านพี่ชายที่ติดเชื้อนะครับนี่ครับก็เป็นคนในครอบครัวนะครับแล้วก็อีกรายก็คือคนในครอบครัวติดเชื้อนะครับ อีกรายก็ไปพบกับญาติที่ติดเชื้อนะครับนี่ครับก็ไปพบปะ ถึงจะ ในครอบครัวเดียวกันครับก็เป็นญาติที่ติดเชื้ออีกรายก็พบกับน้องชายที่ติดเชื้อนะครับ ก็มีส่วนที่ไม่ทราบสาเหตุก็มีอยู่ 3-4 รายนะครับที่แจ้งมานะครับอีกรายก็พักอาศัยอยู่กับน้องชายที่ติดเชื้อนี่ก็คนในครอบครัวอีกนะครับ อีกรายเราก็คือรับผ้าจากคนขายผ้าที่ติดเชื้อนะครับ อีกรายก็บอกไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าเดินทางมาทำงานโดยรถแท็กซี่และรถสาธารณะนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องในระหว่างการเดินทางก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับก็ อีกรายน้องก็แจ้งว่าเดินทางไป work from home ที่บ้านที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อค่อนข้างมากนะครับ อีกรายก็คือ พักอาศัยอยู่กับแฟนที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็มีพักอาศัยอยู่กับแฟนที่ติดเชื้อเช่นเดียวกันอีกนะครับแล้วก็ มีอีกรายก็คือ work from home ที่บ้าน มารดาติดเชื้อนะครับตรงนี้นะครับก็คือ work from home แล้วนะครับน้องก็ นอกจากที่จะอยู่บ้านตัวเองแล้วก็ไปที่บ้านมารดาด้วยนะครับก็ปรากฏว่าคุณแม่ก็ติดเชื้อก็เลยติดเชื้อมาด้วยนะครับแล้วก็รายล่าสุดก็คือพักอาศัยอยู่กับสมาชิกในครอบครัวที่ติดเชื้อครับตรงนี้นะครับก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นคนในครอบครัวของเราทั้งนั้นนะครับพี่ก็เลยต้องฝากน้องๆนะครับว่าก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ บางครั้งกลายเป็นว่า พอมาที่ทำงานเนี่ยมาตรการของเราค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับแต่พอเรากลับไปอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวเนี่ยนะครับเราก็ปล่อยตัวตามสบายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เราเคย work from home อยู่กับที่พักของเราที่อยู่ตรงนี้พอมีเวลาเราก็เลยไปพบปะกับครอบครัวใหญ่ของเรานะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลย โดยเฉพาะที่เป็นครอบครัวที่มีคนที่ออกไปทำงานข้างนอกด้วยนะครับพี่น้องที่ออกไปทำงานข้างนอกหรือคุณพ่อแม่ที่ยังทำงานข้างนอกอยู่แต่พอกลับมาที่บ้าน เราก็ไม่ได้ใช้มาตรการแบบที่เราอยู่ที่ทำงานใช่ไหมครับทานอาหารร่วมกันตรงนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือพอทานอาหารร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นจุด เสี่ยงมากๆเลยเพราะว่าการทานอาหารเนี่ยหนึ่งคือว่าเราไม่ได้ใส่แมสนะครับสองก็มีการพูดคุยกันในระหว่างการทานอาหารนี่ครับโอกาสที่จะติดเชื้อลงไปในอาหารบ้างนะครับ ส่งต่อไปให้บุคคลที่นั่งล้อมวงกันบ้างอะไรตรงนี้นะครับก็โอกาสติดเชื้อสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆนะครับแม้แต่ในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าคนในครอบครัวยังมีการทำงานข้างนอกไปข้างนอกอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังนะครับไม่ใช่แต่ว่ากลัวว่าเขาจะให้เชื้อมาที่เรานะครับเราเองนะครับถ้าเกิดว่าต้องไปข้างนอกเหมือนกันก็มีโอกาสไปติดเชื้อกับคนในครอบครัวคนที่เรารักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากน้องๆให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับถึงกับ work from home ก็ต้องระวังตัวให้ด้วยนะครับต้องไม่ประมาทนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนครับสุดท้ายนี้ก็ร่วมกันให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับรวมถึงสาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้องต่างๆนะครับก็ให้กำลังใจกันมาในรายการของเรานี่แหละนะครับแล้วก็หาเวลานะครับเหมือนกับที่สำนักบริหารกลางทำตอนต้นรายการนะครับหาเวลาการทำคลิป1นาทีเพื่อส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ผ่านภัยโควิดไปด้วยกันครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่ ทุกๆอย่าง
นั้นต้องเริ่มใหม่
นั้นต้องเริ่มใหม่
แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
จำเอาไว้
แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ